แล้วมันมีคืนที่เราแบบว่านอนตาค้างแล้วมันเหงา มาก
ทุกคืนครับพี่ตั๊ก
ทุกคืนเลยเหรอ
ทุกคืนครับเปิดไฟนอน
มีคืนที่เป็นที่สุดมีไหม
มันไม่ปิดไฟนอนไม่ได้มันเปิดไฟนีออนแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
นอนแล้วก็มีผ้าสามผืน
อ๋อ
ไม่มีคืนไหนหรอกครับที่ที่แบบว่า จะข่มตานอนได้หลับอย่างสบาย
อืม
ในหูก็ได้ยินเสียงความวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา
อืม
บางทีตื่นขึ้นมายังได้ยินเสียงนั้นอยู่เลยทั้งๆที่เสียงนั้นมันไม่มี
อืม ค่ะ
จิตไม่แข็งนี่เป็นบ้าได้ครับ
ค่ะช่วงแรกๆเนี่ยศาลไม่ให้ประกันตัวเราพยายามขอประกันตัวจนที่สุดแล้วคุณแมนก็ล้มเลิกการประกันตัวเองแต่ให้ใบเตยได้ประกันตัวเล่าเล่าวินาทีที่ตัดสินใจอันนั้นหน่อยสิคะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ เป็นเรื่องธรรมดาของของของคนนะครับที่ที่ที่เราโดนกล่าวหาและถูกฝากขัง
อืม
ไม่มีใครอยากอยู่ในนั้นแน่นอน
อืม
คนข้างนอกส่วนมากจะเป็นคนทำงานให้เราเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเราสู้อะไรลำบากมากเพราะว่าเราได้เยี่ยมทนายวันละครั้ง
อืม อืม
เราได้เยี่ยมครอบครัวแค่ยี่สิบนาทีต่อหนึ่งวัน
อืม
เตรียมเอกสารหลักฐานอะไรไม่ไม่ทันครับแต่ว่าคนข้างนอกอ่ะเขาก็อยากให้เราออกมาโดยเฉพาะคุณแม่คุณพ่อเนี่ย
อืม อืม อืม
หรือคนที่รักเราเนี่ย ก็พยายามที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อที่ให้เราออกมาเช่นการประกันตัวหรืออะไรแบบนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ประกันแล้วเลยก็คือวันที่คุณใบเตยได้ออกมา
อืม
ผมรู้สึกว่า คุณแม่เขาได้เจอลูก
อืม
แล้วก็ใบเตยคงออกไปทำหน้าที่แม่แล้วก็โฮชีวิตครอบครัวเราได้ดีกว่าผมแน่นอน
อืม
ซึ่ง ผมก็ พอรู้วันที่จะตัดสินนะครับผมก็รอวันนั้นดีกว่าเพราะว่า ผมก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายแต่ว่าผมมีเซนส์ว่าผมจะรอวันนั้นแล้วกันเพราะหนึ่ง
อืม
เงินเราไม่พอด้วย
อืม
ถ้าเราจะต้องประกันเท่ากับดาราที่ผ่านมาหรือคุณใบเตยบ้านเราหมดเงินแล้ว
อืม
เพราะเงินมันเยอะครับ
มีช่วงแรกๆสองปีก่อนเนี่ย
ครับ
คุณแมนไม่รับโทรศัพท์ใครเลยและมีทีมงานรายการเคลียร์ชัดๆโทรไปหาไม่รู้จำได้หรือเปล่า
ครับ เพิ่งมาจำได้เนี่ย
ใช่ไหมโทรไปหาแล้วก็คุณแมนก็พูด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 ระบายความในใจ
ครับ ครับ
มีประโยคนึงที่หลุดมามามาบอกว่าผมรู้สึกผิดกับใบเตย
ครับ
อะไรจะทำให้เรารู้สึกผิดรู้สึกผิดยังไงคะ
คือผมต้องบอกว่าชีวิตใบเตยเนี่ยตั้งแต่แต่งงานกับผมเนี่ยเขาก็โดน อุทกภัยหลายเรื่องมากในชีวิตโดนอะไรเยอะแยะมากมายเลยเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องซึ่งคนคนนี้
อืม
เขาเข้ามาหาผม นะครับเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ดันพาใบเตยไปรู้จักเขาโดยการที่เขาเนี่ย ขอไปเที่ยวต่างประเทศด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นนะครับมาตีสนิทมาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยเหมือนผมไปดึงใบเตยเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้ทั้งๆที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
อืม
เพราะใบเตยเขาเป็นคน friendly เหมือนกันผมก็เลยรู้สึกว่าผมพาสิ่งไม่ดีเข้ามาหาเขาแล้วทำให้เกิดเรื่องนี้
ค่ะ
ผมเลยรู้สึกผิด
นั่น แล้วเคยได้เปิดใจเรื่องนี้กับใบเตยไหมหลังจาก
ทุกวันครับเราทะเลาะกันตลอดแล้วเราก็แบบ
ทะเลาะกันเลยเหรอ
ทะเลาะกันครับแบบมันแย่ครับพี่ตาตั้งแต่สามปีอะตั้งแต่เรามีเรื่องเนี้ยมันมันนอนไม่หลับมันไม่มีความสุขเลยอะ
อืม อืม
เราเคยคิดนะโอเคถ้าถ้ามันเป็นขนาดเนี้ย ก็ใครอยากให้เป็นแบบไหนก็ให้เป็นแบบนั้นไปดีกว่ามันจะได้หมดหมดซะ
มีช่วงหนึ่งมีข่าวเหมือนหย่ากันแล้วด้วย ใช่ไหมคะ
ผมจะเล่าให้พี่ตาฟังอย่างนี้ดีกว่าในวันที่มีปัญหาหนักๆในครอบครัวนะครับ
ค่ะ อ่า
สิ่งที่ ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้
อืม
อันดับแรกเลยเป็นสัญชาตญาณของเราเลยก็คือ เราไม่อยากจะให้อะไรมีปัญหาอะไรถึงคนที่เรารักครอบครัวเราลูกเรา
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าวันนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคงเป็นสิ่งนี้
อืม
ถ้าผมต้องเข้าไปผมคิดนะผมคิดตลอดว่าผมต้องเข้าไปนะ
อืม
ถ้าเขาอยู่ข้างนอกในการทำอะไรมันจะลำบากไหมเนี่ยอะไรเงี้ยผมคิดได้แค่นั้นว่าทำอย่างนี้ดีกว่า
อืม